สวัสดีครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการสอนตัดผมฟรี ผมช่างใหญ่ครับวันนี้จะมาให้เสียงภาษาไทย บรรยายสอนแนะนำวิธีการตัดรองทรงต่ำแบบง่ายๆนะ นะครับก็การตัดรองทรงต่ำให้นึกถึงนะครับปลายหวีเล็กนะครับส่วนด้านไหนครับส่วนด้าน หางปลายด้านปลายนะ นะครับแล้วก็อะไรความสูงไม่เกินไม่เกินหนึ่งหน้าหวีเล็กวัดจากไหนนะครับวัดจากบนใบหูเลยก็ได้ นะครับกรอบทรงจะอยู่แค่นี้นะครับ แล้วก็เอาสันหวีนะครับสันหวีอยู่ไหนสันหวีอยู่นี่ นะครับวัดจากไหนจากตีนผมเนี่ยเนี่ยตีนผมอยู่นี่นะ นี่ครับวัดไปนะครับกรอบทรงความสูงก็ คือปลายหวีนะครับบริเวณส่วนนี้ ส่วนความสูงนะครับก็รองทรงต่ำ ทุยต่ำทุยนะครับไม่เกินอะไร ไม่เกินติ่งหูด้านล่าง นะครับอ้าวทีนี้ถ้าเรานะครับใช้ รองฟันเบอร์ ศูนย์จุดห้า มันไปไม่ไหวมันหนา นะครับให้เลือกใช้เป็นรองฟันนะครับเบอร์หนึ่งครึ่งหรือเบอร์หนึ่งเท่านั้นนะ นะครับ วิธีใส่รองฟันครับก็สวมเข้าไปนะครับแล้วกดเข้าไปนะครับแล้วก็ลุยเลยตัดเลยครับ วันนี้ได้รับเกียรติจากท่านวิทยากรนะไม่สะดวกให้ เห็นหน้านะครับ ถ่ายขึ้นเลยครับ ถ่ายขึ้นไปเลย ถ่ายเลยกล้าๆถ่ายนะ ใช่ไหมถ่ายไปเลยนะ ตวัดขึ้นไปเลยนะครับไถ นี่ลุยไปเลยนะครับ ตะแคงครับนั่นแหละครับตะแคงมุมตะเลี่ยนใส่เลย ตะแคงอย่างนี้ ตะแคงอย่างนี้เลย ตะแคงไปเลยอย่างนี้ครับ ไปลุยเลย นั่นแหละ นั่นแหละแล้วก็ไล่ไปเก็บปีกครับเอาปีกออกให้หมด ตะแคงอย่างนี้หวีอย่าเพิ่งใช้ครับ อย่างนี้ ยกแล้วครับยกมุมปัตเตอร์เลียนด้าน ซ้ายขึ้นนะครับโดยใช้ด้านขวานะ นะครับเยี่ยมครับ นั่นแหละ ขึ้นกรอบทรงมันได้ก่อนครับข้างหลังก็ตวัดเลย นั่นนะครับ ตวัดให้เต็มหน้า เออนั่นแหละ ขึ้นไปอีก ขึ้นไปอีก นะ ประมาณนี้วัดดูเอาหวีวัดดูดิเอาปลายหวีวัดดูพอดีไหม พอดีใช่ไหมหนึ่งหน้าหวีเล็ก พอดีก็ไปต่อ นะครับเราตวัดแค่หนึ่งหน้าหวีเล็ก ดีครับนั่นแหละ ข้างนี้ก็ครับตะแคงใช้มุมปัตเตอร์เลียนด้านอะไรด้านซ้ายนะครับยกมุมด้านขวาขึ้นนะครับถ่ายดันขึ้นมาเลยตามตีนผมขึ้นมาเลยเนี่ยดันขึ้นมาเลย อืมครับ กดหูเอาเองกดหูใช้ มือนั่นแหละไขว้มือดี ไถไปเลยเลี้ยว เลี้ยวไหนเลี้ยว ไปด้านหลังไปเชื่อมกับขอบทรงด้านหลัง นะครับเอาขึ้นไปอีกต่ำไป เออนั่นแหละ นั่นแหละ วันนี้ครับจะสอนตัดนะครับรองทรงต่ำจอนบางมาตรฐานนะ นะครับวันนี้ก็ได้นายแบบนะครับน้องชะเอมสะพานใหม่นะ นะครับ เอาขึ้นไปอีกต่ำไป วัดหรือยังวัดดูกากาก็ได้เนี่ย มันยังต่ำอยู่ เออนั่นแหละ นั่นแหละ เราต้องมีความกล้านะครับกล้าที่จะตัดนะครับ อ้าวเสร็จแล้วใช่ไหม ทีนี้เอาหวีเก็บเลยครับลองฟันออก ครับก็หวีเก็บปีกใช่ไหมทีนี้ คือปีกตอนนี้มันเป็นอะไร มันเป็นกันศาสตร์เป็นเป็นบานบานเป็น ครับ เป็นเหลี่ยมเยอะเลยนะครับ แล้วก็หวีเก็บเลยครับใช้หวีเลยครับใช้หวีเล็กครับ นั่นนะครับเก็บขอบเก็บเหลี่ยมออกไปเลย นั่นแหละครับ นั่นแหละ ดีครับ ไล่ครับตรงนี้ไล่บาง ตรงจอน่ะนะครับเนี่ยนะปลายหวีเข้าไปไล่เลย นั่นนะแอนแอนบีมาหน่อย นั่นแหละ นั่นแหละ ดีครับ ปลายหวีเข้าไปอีกนิดตรงนี้ดำๆอยู่ แอนแอนปลายหวีเออนิดเดียวจะสูงจะสูง เราท่องไว้เลยว่ารองทรงต่ำนะวันนี้เราตัดรองทรงต่ำ เราไม่ได้ตัดรองทรงสูงค่อยๆทำไป ค่อยๆทำไป ค่อยๆทำไป นั่นแหละ เราตั้งหวีไล่ขึ้นมาเลยนั่นแหละ ขึ้นมาแค่หนึ่งหน้าหวี เล็กนะครับบริเวณนี้ก็เก็บออกใช่ไหมเนี่ย เกาได้ก็เกานะครับ นะครับเกาได้ก็เกา นั่นแหละ เกาเพื่อลบขอบออกใช่ไหม เพราะผมน้องเขาอะไรบานนะครับนั่นแหละ ค่อยๆเอาป้อมหัวลงนิดนึง นะครับนั่นแหละเก็บออกเก็บเหลี่ยมเก็บขอบออก เราจะนอนหวีเอียงหวีตั้งหวีนะครับคว่ำหวีได้หมดนะ ขอให้เราเก็บขอบเก็บเหลี่ยมให้หมดแค่นั้นเอง อืม เยี่ยมครับ นั่นแหละ ตรงนั้นก็ปลายหวีไล่นั่นแหละ นั่นแหละ ดี นะครับดี นั่นแหละเยี่ยมค่อยๆตัดไป นั่นแหละ อืมนั่นแหละค่อยๆทำไป อืม อืมครับเยี่ยม อย่าลืมนะเอาไว้กันขอบด้วยนะเดี๋ยวนะหยุดก่อน ตรงนี้เอาไว้ตีเส้นด้วยนะอย่าเพิ่งไปทำสั้นนะเอา ค่อยๆไล่ไป นะครับเก็บขอบเก็บเหลี่ยมไปเลย เยี่ยมครับนั่นแหละค่อยๆทำไป โดยเฉพาะมือใหม่อ่ะมันทำไม่ได้เก็บไม่ได้เก็บขอบพวกเนี้ย ไม่รู้จะเก็บยังไงนะครับ นะครับก็ดูเอานะครับดูนะครับดูรุ่นพี่ ดูอาจารย์นะครับว่าเขาเก็บกันยังไง นะครับ ดีครับ นั่นแหละ ไล่เลยครับไล่ให้บางเลยตรงจอนหนาไป อย่าเยอะอย่าเยอะนิดเดียว ตรงจอนนั่นน่ะตรงนั้นน่ะค่อยๆไล่ อืม อืมดี เดี๋ยวนะหยุดก่อนตัวนี้หนาไปนิดนึง บิดปลายวีออกเล็กน้อยนั่นแหละค่อยๆไล่ ตรงนี้ยังหนาอยู่ เอาหวีนอนแล้วก็ค่อยๆปาดออก ค่อยๆไล่ออก ความหวีลงก็ดี นั่นแหละ ดี ดีเกาเลยอันไหนที่มันบานๆ เกาได้ก็เกา นั่นแหละ ดูซ้ายขวาเลย ดูดูกระจกแวบหนึ่ง ถามกระจกวิเศษอันนี้ว่า เจ้าเห็นสมควรว่า มันเท่ากันไหมมันสวยไหมนะครับ พยายามเกาดู นั่นแหละ ใส่ ศูนย์จุดห้า เบอร์ที่บางที่สุดในโลก นะครับก็ปัดเศษผมออกให้สะอาดนะ เราจะได้เห็นนะว่า ตรงไหนที่มันยังดำอยู่ใช่ไหมตรงไหนที่มันยังดำอ่ะ ตรงนี้ใช่ไหมเนี่ยความดำเลยนะ ตรงนี้ตรงนี้ความดำอยู่ อ่ะพอละมาเชิดเชิดฟันขึ้น เชิดเชิดเชื่อมกับเบอร์หนึ่งอ่ะ นี่แหละ นั่นแหละดี ดีแปรงปัดออก นั่นแหละ นั่นแหละ ตรงนี้มันดำๆแทงๆขึ้นไปนิดนึง นั่นแหละ ดี นั่นแหละปัดออกเอาให้มันนวลคืนใช่ไหม อ่าตรงนี้ดำอยู่เนี่ยพับหูลงใช้มุมเลื่อน ด้านขวานะครับ นั่นแหละ เก็บอะไรเก็บตีนผมให้มันนวล นั่นแหละ ดีนั่นแหละได้ยินเสียงปัดออก นั่นแหละดี ให้มันนวลกลืนนะครับ นั่นแหละตวัดขึ้นไปเลยตวัดเชื่อมกับเบอร์อะไรเบอร์หนึ่ง ตวัดขึ้นไปนิดเดียวอย่าสูง ก้มหัวลงครับ ก้มหัวลงเห็นตรงไหนดำ ตรงนี้ดำตวัดขึ้นไปนิดเดียว นั่นแหละให้มันเชื่อมกัน ดีทำไป นั่นแหละ ดี นั่นแหละก้มหัวลงครับ นั่นแหละ เราจะได้ปัตเตอร์เลียนไปวางได้ ถูกตำแหน่งนะทำให้มันนวลไวเห็นไหม สวยงามนะตรงนี้นิดนึง นั่นแหละนั่นแหละอย่าเฉาะเข้าไปลึก นิดเดียว เอาแค่นวลกลืนนั่นแหละเยี่ยมครับ ค่อยๆก้าวมาใช้ มุมปัตเตอร์เลียนด้านไหนด้านซ้ายตะแคง แทงๆเข้ามาเนี่ยตีนผมเนี่ยตรงนี้ดำเนี่ย ดูให้ออก ส่วนมากมือใหม่มันดูไม่ออกนะ นะครับก็เรียนรู้พร้อมกับลูกศิษย์ช่างใหญ่ไปเลยนะ มันไม่ยากหรอก ซื้อหวยรางวัลที่หนึ่งอ่ะถูกยากยากกว่าการเรียนตัดผมนะ เรียนตัดผมเรายังมีโอกาสได้ทำมาหากินมีโอกาสได้เปิดร้านตัดผมนะ นะครับการเป็นนักเรียนช่างแล้วขึ้นมาเป็นช่างเต็มตัวมันใช้เวลา นะครับคนมันจะท้อไอ้ตรงนี้แหละ มองให้เป็นเรื่องง่ายนะอย่ามองเป็นเรื่องยาก เยี่ยมครับนั่นแหละ เชิดเชิดขึ้นมาเออนั่นแหละดีดี นั่นแหละเยี่ยม นั่นแหละ อืมดี นั่นแหละ เริ่มจะเริ่มจะคล่องแล้วยังครับท่านวิทยากร ลองฟันอ่ะ
ดีขึ้นค่ะ
ดีขึ้นนะ นะครับก็เอารองฟันออกจะเกาด้วยรองฟันไม่ได้ จะเกาทั้งที่แบบมีรองฟันมันจะมันจะไม่ได้เออนั่นแหละ นะก็เกานะครับเกาขอบออกนะ ครับ มือใหม่ไม่แนะนำนะแนะนำสำหรับมืออาชีพเท่านั้นนะครับการเกานะ เพราะอะไรเพราะว่ามันถ้ามันพลาดนะครับก็คืออะไร ก็คือแหว่งเสียทรงไปเลยนะครับ นั่นนะครับเยี่ยมครับ นะครับมาดู นะครับเอาการตัวตัวเล็กมากันขอบเลยครับ รองทรงต่ำนะครับจอนบางมาตรฐานนะ ง่ายๆนะครับ มันไม่ได้ยากอะไรเลย นะครับทีนี้เราก็มากันขอบนะ นะครับ กันขอบให้มันโค้งให้มันคมฝั่งนี้ก็กันให้เป็นรูปตัว ตัว อาร์ นะครับ น้อยไปเข้าไปอีก นั่นแหละ นั่นแหละ ใช้ทีเลี้ยวใช้มุมใช้มุมเลื่อน ไม่ใช่ ตรงนี้ เพราะผมเป็นยาวใช่ไหมเราก็ต้องใช้วิธี อย่างเงี้ย แต่งไปเลย อืมนั่นแหละอย่าขึ้นสูงนิดเดียวเออสวยยัง ถ้าสวยแล้วก็ข้ามไปเลยนะครับนั่นแหละ เอาแล้วก็เก็บเลย นะครับนั่นแหละเอาให้สวยงาม เดี๋ยวตรงนี้ไล่ออกนิดนึงดิ ตรงจอนอ่ะมันหนาไปหน่อยเอาบีไล่บีไล่ แอนแอนบีเข้าไปหน่อย เออนั่นแหละตรงนั้นนั่นแหละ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  มันดูมันยังดำดำดักดักอยู่ใช่ไหมนั่นแหละ ตรงนี้อ่านั่นแหละ เออนั่นแหละ นั่นแหละค่อยๆแต่ง เอาพอไป ครับนั่นแหละเยี่ยมครับ นั่นแหละ อ๋อนั่นแหละเอาให้ตรงเส้นไปไปเอาให้ตรง เออนั่นแหละเอา พอสวยงามตอนนี้เก็บบริเวณขนอ่อนมาเลย เก็บมาเลยนะครับ ตรงนี้มันดำไปนิดนึงนะเดี๋ยวจะเอาบีไล่ปลายบีไล่หน่อย ให้ลูกค้าก้มหัวลงนิดนึงนะครับแล้วก็อะไร เอาปลายบีไล่ให้มันนวลที่สุดอ่ะ เยี่ยมครับ การตัด barber นะ หรือว่าตัดผมชายเนี่ย กรอบกรอบทรงต้องชัดนะครับแล้วก็อะไรการขอบการจรต้องคมนะ ไม่อย่างนั้นมันจะไปสู้คู่แข่งไม่ได้นะ นะตัวนี้นิดนึงค่อยๆไล่มาเออนั่นแหละ เยี่ยมครับนั่นแหละ สวยงามครับค่อยๆไป อ้าวไป การขอบไปเลยครับการมาเลย นั่นนะครับดีการต่ำๆไว้ก่อนจะสูง นั่นแหละก็ถอยหลังมาชะโงกดูเส้นด้านซ้ายเนี่ย ว่าซ้ายขวาน่ะ balance กันไหม มันสวยงามเท่ากันไหมนะครับดูซ้ายดูขวาห้ามเลี้ยวเยอะนะครับห้าม เบี้ยวนะครับต้องเป๊ะเลย นั่นนะครับสวยงาม อ้าวไปเลยครับ อ่าการขอบเลยเลี้ยวเลยนะครับตรงนี้เลี้ยวพับหูพับหูแล้วเลี้ยวขึ้นไปเลย ใช้มุมเลี้ยวด้านขวาเลี้ยวเออนั่นแหละ อย่ากินสูงกินต่ำๆนิดเดียว นะครับนักเรียนช่างชอบขึ้นสูงครับ พอขึ้นสูงมันแก้ไม่ได้นะ สั้นแล้วสั้นเลยนะครับเยี่ยม ตรงไหนที่ควรจะแต่งอีกนิดนึง ตรงไหน คือตรงนี้ใช่ไหมเนี่ยมันมันเข้มๆหน่อยใช่ไหม เอาปลายหวีไล่เข้าไปเลย ปลายหวีไล่เข้าไปนิดนึงนั่นแหละ บริเวณนี้ เออนั่นแหละ นั่นแหละ ให้มันจางลงเฉพาะจุดถูกไหมเราไม่ได้ขยี้ทุกจุด บางจุดที่มันมีความหนา นะครับผมขึ้นไม่เท่ากันหรือว่าเรา ตัดไม่หมดตัดไม่เนียนไม่กิ๊บอย่างเงี้ย อืม อืม ดีนะครับ อ่าทีนี้เราก็ไปดูว่าซ้ายขวาเท่ากันไหมสวยเท่ากันไหม ก็หมุนดูนะครับหมุนดูนะครับหมุนกระจกเลย หมุนไปทางซ้ายเนี่ยดูกระจก ซ้ายสวยไหมมีขาวมีนวลมีกลืนใช่ไหมแล้วก็ไปดูขวานะครับ มีขาวมีนวลมีกลืนหรือเปล่านะครับส่องกระจกดูนะครับมันต้องดูนะ โอเคไหมตรงไหนต้องตกแต่งก็ตัดสินใจเองเลยนะครับตรงไหนที่มันไม่พอใจ ตรงไหนที่มันยังดูโดดๆดีๆตรงไหนที่ไม่เนียนนะครับตรงนี้มีขอบนิดนึงเกาหน่อย นั่นนะครับเยี่ยมครับ เอาลงไปมีดโกนเลย นะครับก็เปลี่ยนไปมีดทุกใบนะทุกท่านนะครับ แล้วก็กันขอบนะครับกันจร
ว่าทำไมมันหุบเข้าไปวะอาจารย์
นะใบมีดปกตินะค่อยๆบาง ค่อยๆกันมานะครับมองเห็นไหม มองแทบไม่เห็นว่ามันโผล่ขึ้นมาไม่เกินสามมิลลิเมตรนะ มันโผล่มานิดเดียวนะครับ นี่ครับดีครับมาพอกันขอบเลย นั่นแหละ การขึ้นไปเลยการขึ้นไปขึ้นไปบนใบหู นั่นแหละการขึ้นไป ให้มันรับกันให้เส้นมันต่อเนื่องกัน นั่นแหละ ค่อยกันลงมาวางให้เต็มใบ เอาวางใหม่ดิใบมีดตรงนี้ตรงเส้นวางใหม่ นั่นแหละโอเค ค่อยๆมา ลากตัวยาวไปเลยนั่นแหละขนอ่อน มีกี่เส้นก็สอยออกมาให้หมด นะครับ จะเด็กเล็กเด็กโตผู้ใหญ่ ครับหรือว่าทุกอาชีพนะครับเราต้องตัดให้ได้หมดนะ ใช้หลักการในการตัดผมนะครับรองทรงต่ำเนี้ยทรงนี้แหละ ไปตัดให้ลูกค้านะ วันนี้เวลาดีสิบแปดนาทีเองนะครับก็จะจบงานแล้ว นะครับก็ตัดซอยสระผมก็อยู่ในเวลาเวลาชั่วโมงหนึ่งก็ถือว่า ปกตินะครับ วางไว้ไม่ให้ให้ดูใหม่ดิด้านข้างเออนั่นแหละ ให้เพื่อนๆได้เห็นด้วย นั่นแหละ นะครับวิทยากรท่านนี้ท่านถนัดซ้ายนะจับใบมีด ด้ามมีดโกนก็ซ้ายจับปัตตาเลี่ยนก็ซ้ายนะ จับหวีมือขวานะ วันนี้นะครับก็ขอขอบคุณนะครับนายแบบน้องชะเอมนะครับท่านวิทยากรที่ อนุญาตให้ถ่ายวิดีโอนะครับสอนตัดผมลง YouTube นะครับเพื่อเป็นวิทยาทานนะครับเป็นธรรมทาน นะครับ แล้วก็ช่วยช่างใหญ่กดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะ อยากจะได้นะครับปัตตาเลี่ยนตัดผมนะครับ นะครับซอยนิดหน่อยแต่งซอยนิดหน่อยแต่งขอบนะ ตัวเชื่อมนะเห็นไหม นะครับที่อนุญาตให้ช่างใหญ่ถ่ายวิดีโอก็เพื่อเป็นวิทยาทานนะครับเป็นธรรมทานเป็นทานบารมีนะครับก็ขอให้อานิสงส์ของการ เป็นนายแบบแล้วก็เป็นวิทยากรนะครับขอให้กินอิ่มนอนหลับทั้งสองท่าน ขอให้เป็นครูบาอาจารย์เป็นเจ้าของร้าน มีลูกค้าเข้าร้านเยอะๆนะครับ ไปอยู่ร้านแห่งหนตำบลใดก็ขอให้ เป็นที่รักใคร่นะครับของพี่น้องประชาชน ถูกอกถูกใจนะครับแล้วก็เป็นที่นิยมชมชอบนะ ก็ลดออกนะครับบริเวณตรงไหนที่มันมีความหนานะครับลดออก นะครับการตัดซอยข้างบนนะก็ไม่ได้ให้ดูนะเนื่องจากทุกท่านทำเป็นอยู่แล้ว ก็ลดความหนาออกนะครับ นะครับ นั่นแหละ วันนี้มาโฟกัสสอนเรื่องการตัดรองทรงต่ำนะครับ นะครับอย่างเดียวนะ วันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับคลิปหน้าเจอกันใหม่คลิปนี้สวัสดีครับ